สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวรถ Suzuki Carry คันนี้กันนะครับผม เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม คันนี้ เดิมสุดๆ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับผม ไมล์สามพันหนึ่งร้อยโลเท่าครับ เท่านั้นเองนะครับ ดูเครื่องนะครับ ใสมากครับผม สี่แต้ม คิว ซี อยู่ ครบหมดเลย รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เครื่องเงียบนิ่งเลยครับผม ครับ น็อตอย่างใหม่เลยนะครับ รถสวยมากครับคันนี้นะครับผม ปีหนึ่งเจ็ดไมล์สามพันโลเท่านั้นเอง ไมล์เอี่ยม เป็นหลังคาฟู้ดทรัคแบบสแตนเลสนะครับ หลังคาเป็นสแตนเลสนะครับผม หุ้มด้านในนะครับ มีระบบไฟเรียบร้อย ปูพื้นเรียบร้อย เคาน์เตอร์ตัว แอล นะครับผม มีบันไดขึ้นเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังเปิดแบบนี้นะครับผม รถสวยมากเลยครับคันนี้ ปีหนึ่งเจ็ด สามพันโล ฟู้ดทรัค พร้อมออกขายได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีขาดนะครับ หัวน็อตมาเยี่ยมนะครับผม เครื่องเงียบจริงๆเลยครับผม ไม่มีขาด เบาะไม่มีขาดนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม คอนโซลอย่างใหม่เลยนะครับ ท่อแคทยังอยู่นะครับผม คันนี้ปีหนึ่งเจ็ดไมล์สามพันโลนะครับ ใหม่มากเลยครับผมคันนี้ หลังคาสแตนเลสด้วย อุปกรณ์ครบเลย ไม่เคยติดแก๊ส ไมล์น้อย ขับวิ่งทางไกลสบายมาก พร้อมใช้งานได้เลย ครับน็อตไม่ขยับนะครับผม ไฟหน้าไฟแท้นะครับ จะมีสีแต้ม คิว ซี สีชมพูอยู่นะครับ สติกเกอร์คานหน้าอยู่นะครับ ตัว อาร์ ตัว แอล อยู่ครบ ครับน็อตไม่ขยับ เห็นไหมฮะ สีแต้ม คิว ซี ยังอยู่เลย ปีหนึ่งเจ็ดไมล์สามพันโลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ